ปราสาทอโรคยาศาล จอมพระ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามอาจารย์ yasothara ค่ะนำบรรยากาศความสวยงามของศาสนสถานโบราณสถาน แห่งนี้มาให้ทุกคนได้ชื่นชมนะคะ นี่คือบรรยากาศของอโรคยาศาล ปราสาทจอมพระนะคะ มีบรรยากาศที่เป็นมนต์ขลังและก็สวยงามมากเลยค่ะท่านผู้ชม ด้านนอกที่มีหินตั้งเรียงรายกันอยู่นี้ เพื่อที่จะเก็บ จัดการเข้ามาบูรณปฏิสังขรณ์ให้เกิดความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ซุ้มโคปุระตั้งอยู่ด้านหน้าขององค์ปราสาท